ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบาร์บี้อีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ตับงัว ตับงัว แล้วมันสุกนี่ติ บ่ามีต้มสุกมา แบบเฮ็ดใส่ใจผู้อย่างหนึ่ง ถ้าเบิ่งว่าความจริงสิเปิดเผยบ่ ฝูงบินกะต่ำครับ แล้วอันนี้ไส้ย่างนุ่มมิตรใหม่ๆ เลย ส่วนนี้เป็นแม่ของผีปอบ เอ้ย บ่แม่น เป็นแม่ของโกมิตร ส่วนโกมิตร เจ้าเฮ็ดอีหยังล่ะนั่น อย่าไปกินดิบเด้อ หานี่โกมิตรบ่ดีตั๊ว นี่พี่น้อง นั่น กินสุกบ่ได้มันสิไอว่าซั่น กลางคืนเป็นอีกแนวหนึ่ง จำเจ้าของบ่ได้ นั่น เอาออกปากนี่ว่าตี 3 ตี 4 กูจำเจ้าของบ่ได้ มันว่า ยามกลางเว็นก็เป็นซ่าง เห็นบ่พี่น้อง พู้นน่ะ หัวอากๆ บาดนี่ แต่ว่ากลางคืนบ่ามีบ่มาอีกแล้ว เดี๋ยวสิถืกฟ้อง เอาพี่น้องมา ตับงัว เปะลงไป คือแข็งแท้ละกู เปะ ข่อยถามเนี่ยมันสุกนี่เฮ็ดจั่งใด ข่อยตั้งใจต้มมาใส่เจ้าซื่อๆ เจ้าสิกินได้บ่ คิดว่า บ่มักแม่นบ่
มันไอเทิงเจ็บแข้ว
ไอเจ็บแข้ว
มันหยาบ
มันหยาบ คันสดดิบนี่สิดีกว่าแม่นบ่
ตับหมูตับงัวมันก็ดีเนาะ
ตับหมูตับงัวสิดี เอา มา ซอย <laughs> แข็งคักแท้แม่ใหญ่ทองวัน ฮะ เอา ซอยเป็นตอนพี่น้อง มันคือแข็งจังซี่ สำพอโกมิตรเพิ่นกินดิบเด้อพี่น้อง เกิดว่ามีดสิหักพี่น้องผม ซอยไว้ก็มี เอา เดี๋ยวมันมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งพี่น้องผม นอกจากตับเต็มเขียงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากตับเต็มเขียงแล้ว มันยังมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง ขออนุญาตตักมาเด้อแม่ใหญ่ทองวันเด้อ เอา ไก่แจ้ เห็นดูกบ่ ไก่แจ้พี่น้อง ไก่แจ้เด้นี่แม่ใหญ่ทองวัน มันเปียอยู่ กินบ่ ข่อยสิจ่งไว้จักขา เอาบ่นี่ ฮะ เอาไว้โลด แสดงว่ากินอยู่ อ่ะ ส่วนนี้ โอ้ย เด็ดพี่น้อง ได้ไก่แจ้ ได้ตับงัว แจ่วสูตรผีปอบมิตร มาคำแรกแหกหมาน จวดจัดไป มันเป็นจั่งใด มันแข็ง ข่อยก็ว่าแข็งอยู่ดิกู กินตับงัวมาเต็ม แจ่วบักพริกสด รสสัมผัสบ่ได้คือดิบ บอกตรงๆ แต่ว่าก็ด้วยความอยากเอาชนะโก๋มิตร ด้วยความรู้สึกว่าเราต้องกินสุกแน่ กินแต่ตับดิบหลายบ่ามีย้านแทน ก็เลยต้องต้มมาพี่น้อง เต็มหม้ออาญะ เสียดายตับเด้บาดนี้ น่องไก่แจ้บาด หรือน่องไก่แจ้จ้ำแจ่วน้ำจิ้มสามรสของเพิ่น มันเป็นจั่งใด มันเข้ากันบ่ โอ้ มีไง ยายทองวัน เด็ด เด็ด อันนี้เด็ด เจ้ากินได้แน่นอน เบี้ย เอาลอง ลองจักคำ ข้อยสิป้อนเอาวะ หึ คายเคี้ยวหมากกินบ่นี่ คายเคี้ยวหมาก เด็ด ไก่แจ้มันแซ่บแนวนี้บ่ยาย แม่นบ่ เบี้ยอยู่ไก่แจ้ ไป เสียดายตับเด้บาดนี้พี่น้อง ลองนี่เบิ่งบาด ไส้หมูหนุ่มมิตรเนาะครับเนาะ ไส้หมูหนุ่มมิตรพี่น้องผม ย่างลงไป จวด <laughs> อันนี้ มีความรู้สึกได้ว่า มันหอม สูตรแจ่ว โดยรวมบ่ามีมักอยู่แล้ว สบาย กินได้ นี่ยังอีกเนี่ยหมอ นี่ก็ไก่ยายทอง เดี๋ยวๆ จ่งไว้ยายทอง สองน่องกับหนึ่งเอิกพี่น้อง ใส่มันแซ่บอยู่แล้ว มาพี่น้องผม กินโชว์คุณยายทองวันเลย คั่วลงไปที่คั่วปลา เคี่ยวลงไปที่หมาก มันสิได้กินบ่ของแซ่บ ค่อยครับ ข้อยบอกเลย เจ้าจ้ำน้ำปลาเด้อ คันบ่มักเผ็ด ถ้าเคี่ยวหมากที่เราบอกให้ถิ่มกับหมากก็บ่ยอมถิ่มพี่น้อง คั่วปลา ออนซอนปลาหลาย พลอย อดได้บ่เนาะ แต่ว่าก็จ่งให้ลาวนั่นล่ะพี่น้อง หนึ่งเอิก หนึ่งน่อง แล้วกินกับข้าว อันนี้เอาไว้นี่ ไส้ย่างพลอยๆ เอาปะ เนาะ ฮะ ไส้ นี่มันพลอยใส่ดิ กินได้ปะ ลองกินมึงละ โอ้ สิกินมานี่ รู้สึกว่าตับนี่อยากแข็ง <laughs> แต่ว่าคันทีมงานโก๋มิตรมานี่บ่ยั่ง คันโพไซมาพ้อนี่บ่ยั่งนี่พี่น้อง <laughs> บ่าวมีมักตัวนี้ มักน่องไก่ เป็นไก่แจ้พร้อม เอ๊ะ เอ๊ะ ว้าว แข็งอะ มา ตุ้ยลงไป เอาเป็นก้อนเบิ่ง เสียดายเด้ ถ้าเบิ่งเด้อ สิมีเอฟซีมาบอกบ่าวมีว่าเสียดายตับเด้ ถ้าเบิ่งเด้อ ตับบ่แม่นตับเสียเด้นี่ ตับสดๆ ใหม่ๆ แต่บ่าวมีอยากเฮ็ดใส่โก๋มิตรซื่อๆ ว่าลาวสิรู้สึกจั่งใด ความรู้สึกลาวยามเฮาเอามา แสดงสีหน้าผิดหวัง แสดงสีหน้าผิดหวังพร้อม ว่าเฮาเฮ็ดเป็นหยังคือเฮ็ดสุกมา บ่าวมีก็รู้สึกบ่ดีว่ามันแข็งแหม เนาะ คือวิวคือยังเฮาแหมแบบ อิหยังคือใหญ่แบบ วิวคือยังเฮากินอิหยัง หัวอากๆ ฮะ หอม เจ้าก็สิมากินแต่บ่เดี๋ยวว่าอยู่กินตับงัวอยู่ มาคุยเลย สิซิมมึงอยู่ว่าซั่นพี่น้องครับ แล้วคุณแม่ท้องวันเฮาสิกินนี่ได้ กินนี่ได้ กินตับได้ ใจก็คงจะซิมอยู่นั่นแหละ
ไปสิบนี่มันนี่ตังค์บุญมันซ่อน
อิหยัง หาเงินให้แม่ สร้างภาพว่าซั่น หาเงินให้แม่
ผักกดน้อย
ว้าว ไม่พี่น้องผม ว่าสิมีสมาชิกบางท่านบอกว่าบ่มีแนวจวดบ่ว่าซั่น บ่าวมีบ่กินเหล้า บ่าวมีบ่กินเหล้า ก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็ไม่กินเหล้า
ว่ามีเงิน 20 ก็เลยสิมาทอนเอาทิปอีก 10 บาท
ขายไปตัว ขายมันขายไปตัว
มาว่าบุญ ฮู้จักอยู่ว่าอยากอยู่ ลองเบิ่ง ตับดิ
ตับหยัง
แล้วตับมันข่อยต้มมันสุกแล้ว ข่อยฮู้อยู่ว่ากลุ่มนี้บ่มักตับสุก
โอ้
สู้ตับดิบบ่ได้เนาะ
ตับอีหลีนี่เพิ่นบ่เล่นนี่
ฮะ ตับงัว
ตับงัวนี่ต้ม
เป็นจังได๋ สุดยอดว่าซั่น เอา โก๋มิตรคือบ่มักซั่นน่ะ
เจ็บแข้ว
เออ ครับ แข้ว ตี 3 บ่าวมีสิพาไปจอบ ลาวว่าลาวบ่ฮู้เรื่อง บ่าวมีสิเอาตับสดไปห้อยไว้อยู่ฮิมน้ำ ถ้าจอบค่อนสิแจ้ง ลาวสิไปกินน้ำบ่ ลาวสิพ้อบ่ ลาวสิไปติดกับดักเขาบ่ ตอนนั้นบ่าวมีบ่ฮู้ บ่าวมีเอากะโพไปนำ บ่าวมีซันโวแท้ มักเว้าว่า กูบ่ฮู้เรื่องนี่ ตี 3 ตี 4 จักกูเป็นผู้ใด จังซั่นซี้ มักเว้าแนวนี้ ประมาณว่าออกโต ออกโตหนีผิดน่ะ เจอแท้ ตอนนี้เพิ่นว่าอยู่หั่นน่ะ เอามา มา มา ลงมากินก็สิกิน ลงมานั่ง ว่าซั่น พวกบ่มักของสุกนั่น ย่ำยากออกปากอีกแล้วผู้หนึ่ง เสียง ยางของยายเฮ็ดจั่งใดมันยังสิพลอยบ่
กูฟังหรอก กูฟังแล้วมึงก็ของมึง
มา เจอกันตี 4 พี่น้อง กับคลิปล่ากระหังล่าผีปอบเฮา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ว้าว
ครับ ผมยังค้างเลย เอาเฮ็ดให้ข่อยงงอีกบาดนี้ โอ้ จะมาทอนไว้ ตายแล้วข่อยลบดีดแล้วนะ